เขียนหนังสือสวดมนต์ขึ้นมา เอาพิมพ์เป๋นเล่มเป๋นเล่มขายต๋ามวัดต๋ามวาต๋ามบ้านต๋ามจอง วงเล็บปื๊นหั้นว่าสงวนลิขสิทธิ์ บ่หื้อใผเฮียนแบบ กำไหว้กำสาพระเจ้าแตนตี้จะเผยแพร่หื้อคนกระจายออกไปนักๆ กำฮู้กำหลวกจะได้เผยแพร่ไป มีคนพิมพ์ออกแจกออกจ่ายนักๆ ไขว้บ้านไขว้เมือง บ่เยียะอย่างนั้น สงวนลิขสิทธิ์ไว้หมด บ่หื้อใผล่าง บ่หื้อใผลอกออกไป เอาไปเป๋นประโยชน์ส่วนตั๋ว แทนที่ทั้งๆ ที่อยากจะพิมพ์แล้วเอาไปแจกคนก็พิมพ์บ่ได้ สงวนลิขสิทธิ์จะผิดกฎหมายแถมเมาะ มันผิดกั๋นเลย แล้วจะไปอวดตั๋วว่าข้าเนี่ยเป๋นคนพิมพ์ธรรม ขายต๋ามวัดต๋ามวา เป๋นคนส่งเสริมน้ำธรรมกำสอน มันประกาศบ่ได้แล้ว เพราะตั๋วสงวนลิขสิทธิ์ไว้เหียแล้ว ก็แสดงว่าเอาน้ำธรรมกำสั่งสอนของพระพุทธศาสนาไปขาย เลี้ยงตั๋ว เลี้ยงครอบครัว ก่อร่างสร้างตั๋วขึ้นมาปออยู่ปอกิ๋น แต่พระพุทธเจ้านี่ทอดก๋ายเลย อธิษฐานเมื่อเป๋นสุเมธฤๅษีแล้ว ตี้ตุ๊เจ้าวัดแสนฝาง เปิ้นได้กระตำบำเพ็งมา